ทุกคนดูสินี่ โอ้ยตายกำนันตุ้มตรงเนี้ยเลย ออกไปปากซอยโรงแรม Intro Box นะฮะ ครับเออข้าวหมกไก่น่ากินมาก นะเอาอะไรก่อนดีเนี่ยกะเพราทะเลทุกคน อ้ายน่ากินมากนะฮะ น่ากินมากทุกคน ไหวไหมแต่มีวอฟเฟิลด้วยนะวอฟเฟิลจากโมเอ่อ โมโมบิใช่ไหม โมบิชาเดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนน่ากินมากโซมิชาจ้ะเรียกผิดโซมิชาชาอารมณ์ดีอยู่เยื้องๆกับทางเข้า โรงแรมเลยจ้ะโรงแรม Intro Box ถนนเส้นเนี้ยกรมหลวงเนี่ยมีแต่ถนานอาหารอร่อยนะ นะชาเนี้ยอร่อยมากทุกคนชานมอร่อยมากทุกคนใส่ไข่มุกด้วยอืม อืม เข้มข้นอร่อยมากหอม อันนี้วอฟเฟิลจ้ะ วอฟเฟิลฮ่องกงทุกคน วอฟเฟิลฮ่องกง อยู่ในร้าน นะฮะโซมิชาวอฟเฟิลฮ่องกงนะฮะเมื่อกี้ทำลงไปแล้วนะ อี พี นั้นนะฮะทุกคนเดี๋ยวทยอยดูนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวขอกินก่อนหิวข้าวมากเลย นะฮะกินมาทั้งวันเลยจ้ะวันนี้แต่ก็ยังพอเห็นปั๊บน้ำลายไหลดูสิหน้าตาทุกคน อ่ะดูโรงแรมก่อนบรรยากาศที่พักทุกคน โรงแรม Intro Box จ้ะทุกคนนี่มืดแล้วไง เห็นไหมฮะมืดแล้วข้างล่างจะเป็นสระว่ายน้ำยกทะเลออกมาอยู่หน้าหลังห้องเลยจ้ะทุกคน อืมขอแซบหน่อยนะ อืมทุกคน อร่อยมาก อืม ดูสิ น่ากิน อืม อืม น่ากินมาก วอฟเฟิลหน้าตาน่าทานมากทุกคนเนี้ย นะทุกคน กินกับชา ชาอารมณ์ดี อืมกะเพราทะเลดูสิทุกคนกุ้ง อร่อยมาก อืม อยู่ไม่ไกลนะ ออกไปเลี้ยวซ้ายจากโรงแรม Intro Box ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะมีร้านรวงเยอะเหมือนกันนะหมูกระทงหมูกระทะ ไปสถานีรถไฟได้เลยตรงนั้นวันนี้คุณลุงคนนั้นบอกว่าให้ไปหนองใหญ่ใช่ไหมเป็นที่แบบคล้ายๆกับ เกี่ยวกับโครงการหลวงอะไรสักอย่างหนึ่งก็บอกมีกวางด้วยทุกคน พรุ่งนี้เราไม่มีเวลาไปแล้วทุกคนเก้าโมงต้องนั่งรถทัวร์กลับกรุงเทพเพราะว่ามีสอนสดวันเสาร์ไง ถ้าเราไปรถไฟตอนเย็นรถไฟไปจากชุมพรไปกรุงเทพมีแต่เที่ยวเย็นสองทุ่มไงฮะ ก็ไปถึงแปดโมงใช่ไหม วันเสาร์ก็ไปสอนไม่ทันเลทอีกไงรถไฟไทยมันเลทอยู่แล้วไงทุกคนนั้นไปรถทัวร์ดีกว่า อืม อืมอร่อยมาก อืมข้าว ห่อหมกเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกินกันเนาะ แต่นี่อร่อยจริงทุกคน อืม อร่อยมาก ดูหน้าตาสิทุกคนปลาหมึก อืม กินกันอย่างนี้เลยจ้ะ ง่ายๆ อืม พริกน้ำปลาไม่ต้องเลยนะยาเข้มข้น อืม บางคนชอบกินพริกน้ำปลาเค็มไง อย่างนี้กำลังดีเลยเพราะว่า รสชาติของกะเพรามันอร่อยอยู่แล้ว อืมอร่อยมากทุกคน อืม อืม อร่อยสุดๆทุกคน อืม แต่เราชอบโปสเตอร์นี้นะ เนี่ย โรงแรม We travel not to escape life but for life are uh, for life not to escape us เราเดินทางไม่ใช่เพราะจะหนีชีวิตแต่ เพื่อชีวิต เราก็จะได้ไม่ต้องหนีเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ของฝากจากชุมพรของปากน้ำชุมพรจากทุกคนฝาก ประชาสัมพันธ์เราก็ยินดีค่ะอะไรที่ดีเราต้องบอกต่อส่งเสริมนะฮะ น่ากินมากทุกคน แต่อร่อยมากจ้ะ เมมเต็มอีกแล้วทุกคน อืม โพสไม่หมดเลยอ่ะ อืม เมมเต็มอีกแล้วอ่ะ ของเก่าก็ยังไม่โพสเลยเยอะเต็มไปหมด อืมอร่อย ข้าวหมกไก่ก็ยังไม่ได้กินอ่ะ อืมอืมอืม อร่อยจัง อร่อยมากขอบอกตายตายแล้ว อร่อยแบบนี้ทำยังไงกันดีทุกคน แต่ถ้ามันตัดไปเท่านี้ก่อนนะทุกคนเพราะเมมเต็มเนี่ยต้องนั่งเคลียร์ลบคลิปเก่าๆนะฮะ อร่อยมาก เดี๋ยวจะตามด้วยวอฟเฟิลยังไงดีทุกคน อร่อยจริงๆนะทุกคนจ๋า โซมิชา สุดยอดกำนันตุ้ม ร้านอยู่ไม่ไกลนะฮะ มีโจ๊กไก่ ก๋วยจั๊บไก่ก็มีจ้ะ อืม สะใจ คนทำคงมีความสุขน่าดูเลยแม่ค้าอร่อยแบบเนี้ย สุดยอดครับ